นาทีนี้ยังโสด
ชื่อเชอรี่ค่ะ ขัดนาง อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็น Creative Producer รายการโทรทัศน์ค่ะ ปกติแล้วเป็นคนร่าเริงสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยล่ะค่ะ ก็เป็นผู้หญิงปกติธรรมดาทั่วไปแต่ว่าจะบางทีก็จะเก็บตัวนิดนึง ชอบอยู่กับตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เคยมีแฟนเป็นจริงเป็นจังเลยในชีวิตนี้ แล้ว <laughs> รู้สึกเหงานิดนึง <laughs> ช่วงนี้ เอาจริงๆแล้วอ่ะคือชอบฝรั่ง <laughs> คนไทยก็ก็หยวนหยวนอ่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเขาแบบคุยกันแล้วคลิกอะนะ จริงๆแล้วคือเป็นคนที่ชอบแบบ เข้าใจมีเหตุผล แล้วก็ซื่อสัตย์ ถ้าเข้ามาก็อยู่กันนานๆหน่อยนะ <laughs> ไม่ชอบแบบว่ามามาไปไป อยากอยู่กันนานๆนิดนึงคราวนี้